สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 13 กันยายน 2567 วันนี้นะคะ กาจะเป็นคลิปสรุปแนวทางฮานอยของทุกๆสำนักให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปลุ้นฮานอยกันตอนช่วงบ่าย 4 เนาะ 4 โมงแลง 5 โมงแลงนี่เด้อค่ะ FC มีหลายๆ นอยเนาะค่ะ ให้เบิ่งพิจารณาเอาค่ะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ส่วนลาวพัฒนาแม่เพ็ญก็ได้สรุปจบทุกเซียนทุกอาจารย์ให้ไปแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆ ทุกๆ คลิปให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ให้มียอดไลค์ยอดแชร์หลายๆ ในเด้อเนาะ เอามาเบิ่งผลฮานอยกันต่อเลยเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกที่ 348 ล่างออก 02 นอยปกติบนออก 759 ล่างออก 94 นอย VIP บนออก 292 ล่างออก 15 นะคะ FC มาเบิ่งอันดับแรกค่ะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด เมื่อวานนี้ให้ 4 กับ 5 วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าชุดเน้นที่ 84 นอยพิเศษ ตัวกลับเนาะค่ะ ของนอยพิเศษเข้าหนึ่งนอย และ 59 ตรงๆ ของนอยปกติบนนะคะ FC เข้าบนทั้งสองนอยเลยเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงให้ 8 กับ 9 วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเด้อ จากเมื่อวานนี้จับคู่ให้เข้าชุดเน้นที่ 84 หรือว่า 48 นอยพิเศษเนาะค่ะ บน และ 94 และ 95 นอยปกติ เด้งบนเด้งล่างนะคะ เข้าชุดเน้นหมดเลยเนาะ เมื่อวานนี้ของพ่อเกรียงค่ะ เข้าสองนอยเด้งบนเด้งล่างนอยปกตินะคะ ส่วนของแม่ลิ้วให้ 1 กับ 5 วิ่งรูดก็เข้าทั้งสองตัวเด้อค่ะเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 92 นอย VIP ตรงๆ ค่ะบน ส่วนของอาจารย์ไสวให้ 8 กับ 3 มาที่ 8 จับคู่เข้าตัวกันก็คือ 84 นั่นเองเนาะ ส่วนของสุดใจพารวย 9 เม็ดเดียว 9 มาอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ 9 มาบนมาล่างของนอยปกติบ่เข้า แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนตาปากน้ำโพให้วิ่งรูด 7 กับ 0 0 มาเนาะค่ะ จับคู่เข้าที่ 20 หรือว่า 02 นอยพิเศษเข้าหนึ่งนอย ส่วนตาปากน้ำโพ ให้มานอยพิเศษเนาะ ฮานอยแยกค่ะ ฮานอยแยกของตา นอยพิเศษเข้าที่รูด 2 จับคู่เข้าที่ 20 หรือว่า 02 นั่นเองเนาะ หนึ่งนอย ส่วนฮานอยปกติให้ 6 กับ 9 เข้าที่ 9 นะคะ 9 มาบนมาล่าง แต่ว่าจับคู่เข้าที่ 95 เนาะ 95 บน เพิ่นให้ 75 เพิ่นให้ 695 เลขออก 759 เนาะ ลดแต้มหนึ่งค่ะ ส่วนนอย VIP หลุดนะคะ ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกเข้าสองนอยเนาะ ส่วนเขาฝากมาให้มานอยพิเศษ 0 กับ 1 มา 0 อยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนฮานอยปกติให้ 4 กับ 5 5 มาอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนฮานอย VIP 0 กับ 1 ให้ 1 มา เข้าที่ 1 เนาะ วิ่งรูดเข้าที่ 1 จับคู่เข้าที่ 15 ตรงๆ ล่างนะคะ เข้าหนึ่งนอยเนาะ ได้แล้ว FC ทางช่องมาตามเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ <coughs> 13 กันต่อเลย บ่ได้เขียนวันที่เนาะ ฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้เนาะ <coughs> ให้นอยพิเศษวันนี้ค่ะ 0 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 0 กับ 1 จับคู่ชุดสองตัว 06 07 16 17 ชุดสามตัว 016 และ 107 ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งรูด 7 กับ 8 จับคู่ที่ 78 79 88 89 ชุดสามตัว 879 และ 788 ส่วนฮานอย VIP ให้ 7 กับ 8 จับคู่ที่ 74 75 88 และ 89 ชุดสามตัว 784 และ 875 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของเขาฝากมาทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอย ก็คือนอย VIP นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ เข้าที่ 15 ตรงๆ ล่างนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสามนอยเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วฮานอยแยกเขาฝากมา มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษให้รูด 9 กับ 2 จับคู่ชุดสองตัว 99 92 29 22 ชุดสามตัวก็คือ 229 และ 922 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 0 กับ 3 จับคู่ที่ 00 03 30 และ 33 ชุดสามตัวมี 300 และ 033 เนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 9 กับ 2 จับคู่ที่ 99 92 29 และ 22 ส่วนชุดสามตัว 229 และ 299 นะคะ เมื่อวานนี้ของตาให้มาทำผลงานออกมาได้สองนอยเนาะค่ะ จับคู่ทำผลงานออกมาได้สองนอย นอยปกติและพิเศษ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาสองนอยคือกันเนาะ นอย VIP หลุดค่ะ อ่ะ ได้แล้ว FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพกันเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอจ้า ได้แล้วฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะ ไปต่อที่ฮานอยรวมกันเลย มาต่อที่ฮานอยรวมตากันก่อนเนาะ วันนี้ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้ 7 กับ 8 นะคะ วิ่งรูด จับคู่ที่ 74 75 78 79 84 85 88 และ 89 นะคะ ฮานอยรวมตาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอย นอยพิเศษนะคะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วนวันนี้ 7 กับ 8 จับคู่ที่ 74 75 78 79 84 85 88 และ 89 นะคะ ได้แล้วมาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูด 8 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ 83 93 8 ขอโทษ 83 93 73 แล้วก็ 82 92 72 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ให้มา 9 เม็ดเดียว 9 มาเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูด 8 เม็ดเดียว 83 82 92 93 และ 72 73 ค่ะ แคปหน้าจอเอาฮานอยรวมตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยวันนี้กันค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อเลย มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อเกรียง วันนี้ให้วิ่งรูด 2 กับ 3 เน้นที่ 27 28 29 37 38 39 รอง 25 และ 26 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อทำผลงานออกมาได้สองนอยเด้งบนล่างนะคะ นอยปกติเข้าแต่ชุดเน้นหมดเลยเนาะ วันนี้รวยกันต่อค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 ชุดเน้น 27 28 29 37 38 39 ชุดรอง 25 และ 26 นะคะ มาต่อของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ที่ 50 51 69 61 05 15 96 และ 16 นะคะ ส่วนเลขวินมี 4 5 6 9 0 1 ค่ะเนาะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ต้อยก็ทำผลงานออกมาได้สองนอยเนาะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว เข้านอยพิเศษและนอยปกตินะคะ FC ส่วนวันนี้อาจารย์ก็ให้วิ่งรูด 6 กับ 5 จับคู่ที่ 50 51 50 05 เนาะ 51 15 69 96 61 16 เนาะ คันบ่เว้าแบบซี้จะสับสนค่ะ และเลขวินมี 4 5 6 9 0 1 นะคะ ได้แล้ว FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางเนาะ ฮานอยรวมของพ่อเกรียงและอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างที่ 3 กับ 4 จับคู่ที่ 34 36 38 37 31 42 45 46 47 และ 41 กัน 33 และ 32 เนาะ วันนี้ 3 กับ 4 ยังไงก็ต้องมาแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ สายวิ่งสายรูดฮานอยอย่าทิ้งเด้อเพิ่นว่า นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ ก็คือตัวกันเนาะค่ะ นอยพิเศษค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่ที่ 34 36 38 37 31 เนาะ แล้วก็ 42 45 46 47 แล้วก็ 41 ส่วนตัวกันเป็น 33 และ 32 เด้อจ้ะ ได้แล้วเนาะของอาจารย์ไสว ไปต่อกันที่ของแม่ลิ้ว แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 เด้อจ้ะวันนี้เนาะ ชุดเน้น 01 05 58 58 และ 42 81 ชุดรอง 93 94 89 และ 68 ค่ะ เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอย วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ ค่ะ เข้าชุดรองเนาะ ชุดเน้นบ่เข้าค่ะ 15 มาด้วยกันเนาะค่ะ FC ส่วนวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 ชุดเน้น 01 05 58 42 81 ชุดรอง 93 94 89 68 นะคะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสวและแม่ลิ้วนะคะ ครบจบทุกเซียนทุกสำนักแล้ว วันนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทั้งผู้ให้และผู้รับเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ